ออกประตูไม่ได้เปิดประตูให้หน่อยดิ
มึงดันได้เฉียงดิเออ
<chuckles> <laughs> ไป จอดใกล้ๆเลยเย็ดแม่
กูขอให้รถมึงพัง
เอาไปจำ <chuckles> พี่มาต่อยผมหน่อย มาต่อยผมให้กระเด็นไปตรงนู้นหน่อยเร็ว
ต่อยห่าอะไร เสียเลือดตำรวจเห็น
ต่อยแบบมันมันมันไม่แรงหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวกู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 จะเดินไปถึงอะพี่เย็ดแม่ต่อยผมกระเด็นไปใกล้ๆรถหน่อย <chuckles> ต่อย <laughs> ไอ้เหี้ยตั้งนานแล้วมึงได้แค่นี้เองเหรอ
มึงทิ้งส้มไอ้ชิบหาย
พี่ต่อยผมกระเด็นไปถึงอะ
ทิ้งส้ม ทิ้งส้ม
มาต่อยผมตรงบันไดมาต่อยผมตรงบันไดมาต่อย
ไม่ ไม่ทิ้งส้มไม่ทิ้งส้ม
ไม่
มึงทิ้งส้มไป
ไม่เอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึด <chuckles>
ชาตินี้จะเสร็จเปล่าวะ
แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว <chuckles> ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอาจจะนานหน่อย <laughs> ได้แล้วว่ะ มาว่ะก็พยายามอยู่ที่ไหนก่อน
อย่าชนนะอย่าชนนะไป
<laughs> พี่มาดันตูดผมหน่อย มาดันตูดผมหน่อย
หนักทั้งตัวหนักทั้งรถไอ้ชิบหาย
<laughs> มาดันตูดผมหน่อยเร็ว พี่ดันตูดให้หน่อย
แข่งว่าแข่งว่าแข่งว่า
<laughs> ไอ้เหี้ยแหม
แข่งว่า แข่งว่า
ดันตูดให้หน่อยดิเออดันตูดดิ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยไอ้สัตว์เลย
ค่อยๆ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 
มึงก็อย่าเบรกดิ
ค่อยๆอ่ะดันเลยค่อยๆไป
กูว่าพังกูว่ารถมึงอะพัง
สวยสวยอย่างนั้นแหละ เออกูจะพังแท้ดิไอ้เวรแม่
แล้วก็เดินเดินซ่อมอีกอย่าอย่านี่ดิอย่าเร่งแบบ
โอ้ย
เออเดี๋ยวไป
กูลอยกูลอย <laughs> รถกูสุดลอย
อ่ะเด้ อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
หน่อย หัวเราะอะไรวะแม่ง เห็นคนแรกเดินไปหารถไหม เห็นไหมฮะ อะไรของคุณหัวเราะอะไร
เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเขา
เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
รีเดี๋ยวเดี๋ยวรถก็ไปอยู่ในนี่เปล่ามึงขึ้นมาก่อน
ไหม เชี่ย เย็ดแม่พี่ พี่พูด ขับรถเข้าไปเลย
มึงนั่งอยู่ด้านไหน
ขับรถเข้าไปเลยพุ่งเข้าไปเลย
มึงนั่งอยู่ด้านไหน
ขับรถพุ่งเข้าไปเลย
มึงหาอะไร
ได้ยินไหม
มึงหาอะไร อ่ะเดี๋ยวหาทางอื่น
ขับรถเข้าไปเลย
เดี๋ยวหาทางอื่นเดี๋ยวหาทางอื่นให้ ให้กูอุ้มไหมเออ
เออว่ะไอ้เหี้ยเพิ่งนึกได้ไอ้สัตว์อุ้มไปเลย
โอ้ย
ว่าอย่าให้น้องนางเป็นลูกไผโตปีเตเอียงไปเลย
ใครวะนะ
มาเร็วๆๆอุ้มอุ้มอุ้ม
เอา
<chuckles>
โอ้ยเนาะ
ไอ้เหี้ยฉลาดว่ะสัตว์ฝีแม่ง <laughs>
โอ้ยเนาะ
<chuckles> หนักไหมคะ
ที่รักคะ หนักไหมคะที่รักคะ
มึงโดดไม่ได้อีกไอ้สัส
ล้างหนักไหม ว้า
กูลำบากเพราะมึงคนเดียวเลยนะ
กดอะไรไม่ได้เลยว่ะ
มึงออกกันดิ
ออกเกมก่อน
เดี๋ยวกูขายอ่ะอันหนึ่งอันหนึ่ง
ออกเกมก่อน
หรือ
ออกเกมเข้าใหม่แป๊บนึง
ไม่ไม่อ่ะ